สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุมาพร มูลเสน เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนค่ะ มื้อนี้ค่ะดิฉันได้มาลงแปลงของคุณพ่อคำพูนจันดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมพอคำพูนจันดีครอบครัวต้นแบบโคกหนองนา มื้อนี้ เพิ่นได้มาลงแปลงของพ่อคำพูนกับของผมครับมื้อนี้
ค่ะมื้อนี้หนูก็สิมาถามความรู้สึกของคุณพ่อนะคะ
ครับ
ว่าหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการของ ครอบครัวต้นแบบแล้ว มีความรู้สึกจั่งใดค่ะ พึงพอใจบ่
รู้สึกภูมิใจครับรู้สึก
ที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วผมรอจังหวะนี้มาโดนแล้ว
ค่ะ
โครงการจั่งซี้ผม ภูมิใจหลาย
ค่ะ
คือผม อยากปลูกอยากฝังอยากทำอาชีพ ปลูกพืชปลูกผักครับ ผมภูมิใจหลาย
ค่ะ เป็นหยังคือ
โครงการนี้
เป็นหยังคือได้อยากเฮ็ดค่ะ มีความคิดริเริ่มจั่งใด จั่งได้อยากมาเข้าร่วมโครงการค่ะ
ผมอยากเฮ็ดแต่โดนแล้ว
ผู้ใดมาแนะนำค่ะ ของไอ้พัฒนาชุมชนเรานี่แม่นบ่ค่ะ
ก็ ครับครับ
ค่ะ ก็เลยเข้าร่วมโครงการนะคะ
มีคนแนะนำ
สามไร่เนาะค่ะของคุณพ่อเนาะ
ครับ
หลังจากขุดแล้ว แล้วก็ได้ลงมือปลูกเองแล้ว มีความรู้สึกว่า ได้ผลแม่นบ่ค่ะ
ได้ผลครับเดี๋ยวนี้กำลังงาม
เห็น เห็นความแตกต่างก่อนและหลังมาเลยแม่นบ่ บ่ค่ะ
ครับครับปลาอย่างนี้ปลาก็ปล่อยแล้วครับ
ค่ะ ต้นไม้เอามือสามัคคีนายอำเภอนี่มาปลูกก็งามแล้วเนาะค่ะ
อืม ปลาก็ปล่อย ปลาก็ปล่อยสองพันของใส่ไก่ก็พอปล่อยสองพัน ปลาหนึ่งก็สองพัน
อ๋อ ปลาหยังแหน่
มีปลานิลปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืช
ค่ะ ค่ะ
ปลาจีน
ได้ซุอย่างเนาะค่ะ ตะไคร้นี่ก็งามแล้วเนาะค่ะ
ครับตะไคร้ก็มี
ค่ะ สิ สิพาย่างชม
ข่าก็มี
ได้บ่ค่ะ ชมไปทางพู้นค่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ครับไป ทาง
ค่ะ หม้องนี้เด้อค่ะ ปล่อยปลาหยังพ่อ
ปล่อยครับนี่ปล่อยปลานิลปลาตะเพียนปลาจีนปลายี่สกสองพันตัว
โอ้ บ่อละสองพันตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
เออบ่ละสองพันตัวไม้ก็มีไม้ยูงไม้ยางไม้แดง
อ๋อ ไม้สูงไม้ไม้กลาง
ไม้สูง
ไม้เตี้ย โอ้ แสดงว่าเริ่มลงมือทำแล้วก็พร้อม เบิ่งผลผลิต
ครับ
ใส่ปุ๋ยหยังค่ะ ปุ๋ยขี้วัวบ่
ปุ๋ยขี้งัวครับปุ๋ยขี้งัว
อ๋อ ไคอยู่เนาะ มีแต่ปุ๋ย
มูลสัตว์
มีแต่ขี้งัวเนาะ ขี้งัวแล้วก็ อั่น จากที่เราเฮ็ดเอง ปุ๋ยพืช
ครับ
พืชที่เราเฮ็ดนั่นบ่ค่ะ น้ำหมักอิหยังนั่นบ่ค่ะ
ครับ น้ำหมัก ผักกากน้ำตาล
ที่เคยเรียนมาที่เราไปอบรมมาแม่นบ่ค่ะ
เคยไปอบรมครับ ไปอบรมมา
ได้ความรู้หลายเนาะค่ะ อบรมห้าวันสี่คืน
ได้ ได้หลายครับได้หลาย
แล้วก็นำมาลงมือปฏิบัติ
เออให้มาลงมือปฏิบัติเลย
ก็ได้ผล
ผล
ค่ะ ผักบุ้งก็งามเนาะค่ะ
ดีดอกภูมิใจอยู่ผักบุ้งก็มันสิเท้าลงไปในบ่อสระปลาก็กิน เพราะว่าปลากินพืช
อ๋อ
ปลาบ่ได้กินเนื้อบ่ได้กินลูกปลา
ค่ะค่ะ พ่อหม้องนี้พ่อสิเฮ็ดอิหยังค่ะ
เฮ็ดเถียงนา
เถียงนา
เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยเนาะค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็เฮ็ดครับ
เราก็เริ่มทำเนาะค่ะบ่ทันได้บ่ทันได้มุงแล้วเนาะ
ก็เริ่มทำ มุงบ่ทันได้ปูหยัง
เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่าง
ยากหลายอย่างครับปลูกต้นไม้ต้นไร
ยากหลายอย่างค่ะ
เฮ็ดซุแนว
ไผ่ก็งามคักเนาะ
ไผ่ก็งามแล้ว
ต้นไม้ถือว่าประสบผลอยู่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับที่เราเดินชมสวนแปลงของเรามาแล้วนะคะก็มาถามความรู้สึกของคุณพ่อนะคะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้มาแล้ว คุณพ่อมีความรู้สึกพอใจส่ำใดนะคะก็ให้คุณพ่อเว้ามาเลยนะคะ ค่ะ
ก็ภูมิใจหลายครับก็ขอขอบคุณสำนักงานกลุ่มพัฒนาชุมชนอำเภอไทยเจริญหลายๆเพิ่นได้มอบโครงการนี้ให้ ผมก็สิทำหน้าที่เป็นครัวเรือนต้นแบบครัวเรือนนำร่องให้ดีที่สุดล่ะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ